ท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมคงได้ดูไปหลายคลิปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับกล้วยหอมเขียวเตี้ยกล้วยหอมทองกล้วยน้ำว้าเตี้ยกล้วยส้มนะคะ ดูมาหลายคลิปแต่วันนี้จะพาไปดูกล้วยไข่ค่ะ กล้วยไข่ที่ไหนลูก
กำแพงเพชร
อ่าเป็นกล้วยไข่กำแพงเพชรนะคะ เอามาจากกำแพงเพชรนะคะ แต่ว่าเอามาปลูกที่ไหน
ที่สารคาม
อ่าเป็นกล้วยไข่กำแพงเพชรนะคะ มาปลูกที่จังหวัดมหาสารคาม ว่ามันจะสู้กับต้นกำเนิดได้ไหมที่เราเอามาตอนที่ไปบรรจุนะคะ ก็เลยซื้อต้นกล้วยไข่กำแพงเพชรมาปลูกที่มหาสารคาม เราไปดูกันเลยค่ะ อยู่ฝั่งนู้นค่ะ น้ำเพชร
มาเลย
ตามไปเลยลูกอ่า เดินไปก่อนแม่ แม่ดูกล้วยฝั่งนี้ กล้วยฝั่งนู้นก็แก่แล้วนะ
โอ้โหแม่ อย่างใหญ่เลยลูกอ่ะ
ไหน
ลูกอย่างใหญ่
อ๋อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เจอแล้วค่ะ ก็อยู่ในอยู่ในร่มนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ ท่านผู้ชมคะ เป็นกล้วยไข่ที่เอามาจากกำแพงเพชรนะคะ กล้วยไข่กำแพง แต่ว่ามาปลูกที่มหาสารคามเป็นกล้วยไข่
มหาสารคาม
มหาสารคามพูดเล่นๆนะคะอ่ะกล้วยไข่มาจากกำแพงนะคะ ดูลูกสิคะท่านผู้ชม
อุ้ยลูกใหญ่
อุ้ยต้องเอาลงมาข้างล่าง ให้ท่านผู้ชมดูว่ามันจะลูกใหญ่ขนาดไหน
เดี๋ยวจะจองอยู่
ไหนจองอันไหน
นู้
เดี๋ยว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 เอาลงมาก่อน เดี๋ยวแม่ตัดเครือ ผู้จัดการผู้จัดการมาช่วยยกหน่อย ผู้จัดการสวน เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไม้ออกก่อนนะ
เอาไม้ออก
เอาไม้ไว้ฝั่งนู้นก่อน เดี๋ยวเอาลงมาดูใกล้ๆให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆสิ
หนูจะจองหวีใหญ่ๆลูกใหญ่ๆ
นี่จะมาก่อน การดูแลก็ไม่ยากนะคะ ก็ปลูกพร้อมกับกล้วยน้ำว้าตรงนี้แหละ ก็ปลูกไว้ไม่ได้ทำอะไรมาก
เดี๋ยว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 สิฮะ
หักไหม
เอาดึงลงลง
เอาเอานี่นะ
เออเออเออ
อ่ะได้เนาะค่อยๆเนาะ
เออค่อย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 ดึงมา
อ๋อ
โอ้หน่วยใหญ่ดีครับ
ต้นเล็กนิดเดียวนะคะโอ้ต้นเท่าขาเองเนาะ
เออหน่วยใหญ่กว่ากำแพงเพชรเหมือนกัน
อ่าดูใกล้ๆเลยค่ะทีนี้
โอ้
ผู้จัดการบอกว่าลูกใหญ่กว่ากำแพงเพชร
เลย เออสารคาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอานี่ออกก่อน
จับเลย เออ
น้ำเพชรเอามือออกก่อน เอาใบออกก่อน
เดี๋ยวฮะ
ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเพชรนะระวังนะลูก
อ่าตัดเลย
เอาไปให้ท่านผู้ชมดูใกล้ ไหนไหนจองลูกไหนอีก
นี่เอ้ยเอานี่ป้าดเป็นตามีแตะหน่วยไง
นี่นะคะคือปล่อยไว้ให้แก่จัดนะคะ แล้วเราค่อยไปบ่ม
หนูจอง หนูจองหมดทุกหวี
สังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าแก่จัดก็กล้วยก็จะลบเหลี่ยมนะคะ เหลี่ยมตรงนี้ก็จับดูก็จะนั่น แล้วก็ผิวก็จะลื่น ไม่ขรุขระนะคะ ลื่นมือเต็มเต็มโอ้โหเต็มทุกลูกยะ
แม่ อัน อันนี้มันเป็นเครือแรกหนูขอจองหมดได้ไหมเครือที่สองค่อยเอาไปขาย
เอาจะกินหมดเลยเหรอ โอ้โห
หนูเห็นลูกมันใหญ่ดี
น้องน้ำเพชรบอกว่าจะกินหมดเลย
เออ
มันมีลูกแฝดไหม
มีนี่
โอ้โหตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะเอานี่เอาเกลือ
หวีบนเลย
อาปะตะนะ
ออกก่อน อ่าแม่สอนจับไว้นะ
เอออ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว อ่า
เออ
ได้แล้วค่ะ
โอ้แบกได้บ่สิกินผู้เดียว
ใหญ่กว่า
แบกได้ไหมล่ะถ้าจะกิน
นี่แม่ลูกอย่างอ้วนเลย
อ่า อันนี้เป็นลูกแฝดนะคะ ดูนะคะ ลบเหลี่ยมทุกลูกเลย
ไม่ใช่แฝดเนี่ยแม่ดูดีๆสิ
แฝดแต่ว่ามันติดกัน มันไม่ได้แยกลูก
นั่นหนูเอาหวีบน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็แฝดอะเห็นไหม
หนูหนูชอบหวีบนที่สุด
ก็ง่ายๆนะคะ เชื่อเลยนะคะว่าที่มหาสารคามก็ปลูกได้ อยู่ที่ตัวเราค่ะว่าเราใส่ใจขยันแล้วก็มีมานะนะคะ รักการปลูกนะคะ ใช่ไหมน้องน้ำเพชร
จ้ะ
อ่า แล้วก็ใส่ใจแค่นั้นเองค่ะ เคล็ดลับง่ายๆ ปลูกอะไรก็ได้
แม่แม่
ด้วยมือของคุณค่ะ
แม่
ว่า
หนูเห็นว่ากล้วยมันลูกใหญ่เท่ากล้วยไข่ผัดตะบองเลยอ่ะ
อ๋อกล้วยไข่พัตตะบองเหรอ
จ้ะ
อ๋อที่เขาอ๋อคลิปที่เราถ่ายไปแล้วที่มันเปรี้ยวๆนิดนึงใช่ไหม
จ้ะ
มันก็เหมือนกันลูกแต่ว่ามันเป็นกล้วยไข่ แต่กล้วยไข่กำแพงนี่มันจะเนื้อนุ่ม หวานอู้ หนักอยู่นะคะท่านผู้ชม เครือนี้ก็ประมาณ เจ็ดโลได้นะ หนักอยู่นะฮะ เดี๋ยวไปเอาเมฆแป๊บ
แม่หนูขอจองหวีบนเพราะว่าลูกนึงมันมีเท่าสามนิ้วหนูเลยมันใหญ่เท่าสามนิ้วหนูห้ามใครกินหวีบนหนูกินคนเดียว
โอ้โห จองอย่างเดียวเลยนะคะ จะกินอย่างเดียว เราจะไปไม่ต้องแขวนไว้เนาะ
จ้ะ
แม่ว่าแม่ว่าบ่มเนาะเดี๋ยวจะ ตัดให้ท่านผู้ชมดูเราเราจะบ่มไหม บ่มเนาะอาจจะได้สุกพร้อมกันกินพร้อมกัน
อา
โอเค
จ้ะ
อ่ะ
พวกอื่นแม่กินนะหนูกินหวีบนคนเดียว
งั้นเลย อ่าตัดตัดเสร็จแล้วก็ไปล้าง ล้างแล้วเราก็บ่มไว้นะคะ ประมาณสามวันก็สุกแล้วค่ะท่านผู้ชม
อุ้ยลูกนี้น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
ไหน
นี่มันเท่าสามนิ้วหนู
หมุนอ่าหมุนนะคะ
หมุนหมุน
อ่า เดี๋ยวกล้วยจะช้ำนะคะท่านผู้ชม ต้องเบาๆจ้าจ้าจ้า
ห้ามให้หวีบนช้ำ หวีอื่นช้ำได้ห้ามหวีบน
อ่า สองหวีนับด้วยนะกี่หวีอ่าหมุนให้แม่ดีมาก
สามหวี
อ่าสามแล้ว ก็ห้าหวีก็โอเคแล้ว ห้าหวีต่อเครือ
เป็นยังไงเนาะ
ห้าหวี
อืม เราก็ปลูกไว้กินเรา ประดับบ้านเราก็กินของเราห้าหวีก็พอแล้ว ให้มันมีทุกอย่างไม่ต้องซื้อเขา
นี่ถึงแล้ว หวีที่หนูจอง
อ๋อ <laughs> นี่เหรอ งั้นให้หวีนี้หวีเดียวนะ
ใช่
กินหวีนี้หวีเดียวหวีพรุ่งนี้ไม่ให้นะ
อันนี้ลูกมันใหญ่น่ารัก
เอากับตา
อ่าได้ อ๋อใส่ตะกร้า
เออใช้กับตาไปอันล่างจะขึ้นไม่ค่อยเป็น
ล้าง ต้องล้างก่อนนะคะท่านผู้ชม
มันมีแฝดด้วยกับลูกเดียวมันลูกใหญ่
อ่า มีด มีดไม่ค่อยคมเท่าไหร่ อ่า ดูให้ชัดๆเลยค่ะท่านผู้ชมคะ กล้วยไข่มหาสารคามนะคะ เอามาจากกำแพงเพชร เป็นกล้วยไข่กำแพงเพชร แต่ปลูกที่สารคามก็ปลูกได้ ลูกใหญ่ลูกโต
โต
นะคะ ได้เหมือนกันนะคะ
หนูจะตั้งชื่อกล้วยหวีนี้ให้
มัน
อันนี้ไอ้จัมโบ้ อันนี้ไอ้แฝด อันนี้ไอ้เดี่ยว อันนี้ไอ้เดียว อันนี้ไอ้วัน อันนี้ไอ้หนึ่ง
โอ้
โอ้ นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ท่านผู้ชมที่ติดตามชม แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนู่นค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ กล้วยหอมกะเหรี่ยงค่ะ ตอนหน้าค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ พร้อมที่จะตัดแล้ว แต่กล้วยเกลือนั้นแม่จะขายนะ ให้กินเฉพาะกล้วยไข่นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ เอากล้วยไปบ่มลูก เก็บใส่เลย ผู้จัดการจัดการเลย
จัมโบ้
ให้ผู้จัดการ อันนี้แม่จองนะ
เดี๋ยวสิไปล่างให้ดี
อันนี้หนูจองนะหนูเอาไอ้จัม
เออกินหมดแล้วโอ้
อ่ะได้ได้
โบ้
งามดี
ได้